และผู้ร่วมอีกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยครับ ท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 12 จังหวัดชัยนาทคุณวิชัยผันประเสริฐสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับท่านตอนนี้การบริหารจัดการน้ำฝั่งตะวันตกรวมถึงการรับน้ำเข้าทุ่งเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับขออนุญาตนะครับเรียนท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ดำเนินรายการนะครับ
ครับ
ในเขตของสำนักงานชลประทานที่2ซึ่ง ดูแลเขื่อนเจ้าพระยานะครับแล้วก็ดูแลเขตฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ ขออนุญาตรายงานอย่างนี้ครับปัจจุบันเนี่ยปริมาณฝนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าลดลงเป็นอย่างมากนะครับอย่างจังหวัดชัยนาทเนี่ยฝนสะสมรายสัปดาห์10มิลลิเมตรนะครับจังหวัดสิงห์บุรี35มิลลิเมตรนะครับจังหวัดอ่างทอง40มิลลิเมตรซึ่งอยู่ในเกณฑ์น้อยนะครับสำหรับสภาพน้ำท่าเนี่ยที่เรา
ครับ
บริหารจัดการอยู่ที่เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยนะครับโดยเราจะสังเกต คาดการณ์จากนครสวรรค์นะครับที่สถานี C2 นะครับที่ค่ายจิรประวัติเนี่ย วันนี้ระบายที่ 2,858 นะครับแล้วก็มีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่มีแม่น้ำสแกกรังมาสมทบวันนี้ก็คือ155ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็ที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับตอนนี้ระบายท้ายที่ 2,983 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับระดับเหนือ อยู่ที่บวก16บวก 17.66 นะครับซึ่งระดับเหนือเนี่ย
ครับ
เราก็จะทำการหน่วงไว้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็คือมันก็จะกระทบที่จังหวัดชัยนาทแล้วก็จังหวัดอุทัยธานีนะครับสำหรับระดับท้ายนะครับวันนี้อยู่ที่บวก 17.02 นะครับซึ่งลดจากเมื่อวาน 11 เซนนะครับก็เนื่องจากว่าน้ำอินโฟจากนครสวรรค์เองแล้วก็ที่จะไหลเข้าเขื่อนมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ สำนักงานชลประทานที่2นะครับฝั่งตะวันตกรับน้ำรวมกันนะครับทุกสายคลองเนี่ย วันนี้399ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ครับ
ที่แม่น้ำท่าจีนนะครับปตรพลเทพรับที่171ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแม่น้ำน้อยปตรบรมธาตุรับที่155ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับตัวแม่น้ำน้อยนี่นะครับ ก็จะไหลไปที่ ทุ่งรับน้ำผักไห่ครับท่านครับก็คือจะไปไหลรวมกับ ที่ปตรผักไห่นะครับแล้วก็
ครับ
ยกตัวอย่างสถานการณ์วันนี้นะครับที่แม่น้ำน้อยรับที่ประตู บรมธาตุเนี่ย155นะครับ เขาจะผ่านที่ปตรชนสูตรที่100ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับปตรยางมณี49ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็ ที่ปตลปักไห่จะติดลบนะครับลบ157คำว่าติดลบก็คือได้รับอิทธิพลจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลย้อนกลับนะครับทำให้น้ำไหลย้อนกลับเข้าทุ่งผักไห่นะครับ บริเวณทุ่งผักไห่ซึ่งเป็นทุ่งรับน้ำเนี่ยก็จะมีประตู ที่สำคัญนะครับซึ่งรับน้ำเข้าทุ่งเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย8ประตูนะครับก็ประกอบไปด้วยปตลเจ้าเจ็ดนะครับซึ่งมีข่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับปตลบางแก้วปตลราชชิดนะครับ
ครับ
ปตลมะขามเทศปตลราชโดนะครับปตลร1ขอสุพรรณ4นะครับปตลร2ขอสุพรรณ4นะครับแล้วก็ปตลอีกอันหนึ่งก็คือปตลสุพรรณ3หรือของทับน้ำนะครับตัวนี้ก็จะรับน้ำเข้าที่ทุ่งผักไห่นะครับ สำหรับ บริเวณทุ่งผักไห่นะครับ วันนี้นะครับระบายน้ำเข้าทุ่งอยู่ที่328ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็คือเป็นการรับน้ำเข้าผ่านทางประตูต่างๆนะครับในระบบนะครับแล้วก็ถ้ารวมกับช่องขาดเมื่อคืนนี้ด้วยก็ประมาณ100ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ ครับท่าน
ก็จะรวมเป็นประมาณ428นะครับ
ครับ
แต่ว่าการระบายน้ำออกเนี่ยประมาณ150ก็แสดงว่าเราจะมีผลต่างอยู่ประมาณ270กว่าๆนะครับ แนวทางบริหารจัดการเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องลดผลต่างให้ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ balance น้ำเข้าน้ำออกให้เท่ากันให้ได้นะครับ
ครับท่าน
โดยจะต้องรีบปิดช่องขาดโดยด่วนก่อนนะครับ แล้วก็ประเด็นก็คือลดผลต่างเนี่ยเราก็จะต้องลดการรับน้ำเข้าทุ่งนะครับโดย ลดตามประตูต่างๆที่ผมนำเรียนข้างต้นโดยถึงลดประตูบรมธาตุที่ปากแม่น้ำน้อยด้วยนะครับ
ครับท่าน ครับ
แล้วก็อีกแนวทางหนึ่งก็คือก็จะต้องเร่งระบายนะครับเร่งระบายน้ำออกจากทุ่งผักไห่โดยเราจะใช้ ประตูระบายน้ำที่อยู่ด้านท้ายของทุ่งเนี่ยเพื่อถ่ายไปที่ทุ่งเจ้าเจ็ดนะครับก็มันจะมีประมาณ5ประตูด้วยกันแล้วก็เสริมเครื่องผลักดันน้ำไปรวมแล้ว17เครื่องนะครับก็มีปตลรางสแกปตลห้วยทรงปตลรางขโมย
ครับ ครับผม ครับครับ
คลองสาย1คลองโมงนะครับ5ประตูนี้ก็จะช่วยระบายก็คือเราก็จะใช้หลัก ต้นเก็บกลางหน่วงปลายระบายนะครับ
ครับท่าน
ก็ตามที่ท่านรองเลขาธิการทรัพยากรธรรมชาติลงพื้นที่เมื่อวันที่16ตุลาคมที่ผ่านมาได้ให้นโยบายไว้นะครับทางสำนักก็ ชลประทานที่2ก็รับปฏิบัติแล้วก็ดำเนินการนะครับโดยประสานโครงการที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยกันหน่วงตามปตรต่างๆแล้วก็ช่วยกันเร่งการระบายนะครับเพื่อลดผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดครับ
ครับผม ครับนี่ก็คือภาพรวมของการบริหารจัดการน้ำฝั่งตะวันตกการรับน้ำเข้าทุ่งนะครับเพื่อสร้างความรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณวิชัยผันประเสริฐมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับท่านสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ